กิติมศักดิ์คนนี้ เขาจะสื่อภาษาถึงใจกับลัดลัดที่สุด เพราะเขากินนอนด้วยกัน
เดี๋ยวผมเป็นซับไตเติลภาษาไทยให้
Good evening, everybody.
สวัสดีตอนเย็นครับทุกๆท่าน
Tonight I'm very happy, very excited.
ค่ำคืนนี้รู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมากเลยครับ
Because of everything free. <laughs>
เพราะว่าทุกอย่างมันฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์
Happy birthday party is free. <laughs>
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ Happy Birthday ด้วย
So I'm so, so much very, very thank you, Kun Mo,
ผมขอขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับขอบคุณคุณหมอและอาจารย์ด้วยครับ
and not forget. I don't want to, uh, I don't want to talk only thank you. I want to, I want to thank you, Kun Mo.
ผมไม่อยากจะพูดคำว่าขอบคุณอย่างเดียวผมอยากจะกราบเลยโอ้โหแหมมันเหนือคำบรรยายนะความรู้สึกคุณรู้
You know,
ไหมเนี่ย
they change, they changed my life.
คุณรู้ไหมว่าเนี่ยเขาสองคนเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล
I want to introduce, uh, before my life a little bit.
ผมอยากจะแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักว่าชีวิตผมก่อนหน้านี้เป็นไงสักเล็กน้อย
Before I working on the ships,
แต่ก่อนหน้านี้ผมทำงานอยู่บนเรือ
this Japan is, I want to come so much.
รู้ไหมว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมอยากจะมามากๆเลย
Why, you know?
ทำไมรู้ไหมครับ
My ship's coming to Japan, but I cannot go on the land.
ตอนที่ผมทำงานบนเรือเนี่ยเรือแล่นผ่านแล้วก็จอดแต่ผมไม่สามารถที่จะเข้ามาถึงในเหยียบพื้นดินมันได้
The police waiting on the ships and cannot come in
แล้วก็มีพวก
on the land.
ตำรวจเนี่ยมันรออยู่ถ้าเกิดมึงเข้ามาเมื่อไหร่จับแน่นอน
You know, you know, in my country is, um, the Japan is they're not coming to a trip; they coming to walking.
คุณรู้ไหมว่าสำหรับพม่าแล้วเนี่ยคนพม่ามาที่ญี่ปุ่นได้เขาไม่ได้มาท่องเที่ยวหรอกเขามาทำงาน
When I talk my friend, I, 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 I will go to Japan trip.
ตอนที่ผมไปคุยกับเพื่อนผมว่าเฮ้ยฉันจะมาที่ญี่ปุ่นนะเนี่ย
He asked me, really?
ผมจะจริงเหรอวะเนี่ย
You go to walking?
มึงไปทำงานเหรอ
You know, in my country is so many people come to abroad is not a trip, they come into walking.
คุณรู้ไหมว่าในคนในประเทศผมส่วนใหญ่เนี่ยออกกันนอกประเทศเนี่ยไปต่างประเทศนี่เขาไม่ได้ไปเที่ยวเขาออกไปทำงานอย่างหนัก
About sixty million people can come a trip is not more than one hundred.
ประชากรหกสิบกว่าล้านคนในพม่าเนี่ยมาเที่ยวทริปแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะมีมาทริปแบบนี้เนี่ยน่าจะไม่เกินร้อยคน
In my country, one hundred people is me also.
แล้วคนร้อยคนนั่นแหละหนึ่งในนั้นคือผมเอง
<laughs> That's why, that's why I very, very thank you, Kono and, and Inosuke.
นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะขอบคุณคุณหมอมากๆ
You know, one before I come in, I make a visa very, very difficult.
คุณรู้ไหมว่าก่อนจะได้มาทริปเนี่ยวีซ่ามันขอยากมาก
I go to embassy one time, two time, three time, four time, five time, not get.
ผมไปสถานทูตหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งห้าครั้งเขาปฏิเสธวีซ่าตลอด
But I believe I can come because of besides me SUCCESSMORE.
แต่ผมเชื่อมั่นว่ายังไงผมก็ต้องผ่านเพราะว่า back ใหญ่ผมเนี่ยเป็น SUCCESSMORE
You know, SUCCESSMORE is can make me big dream, can make me everything I can do. He support me SUCCESSMORE.
คุณรู้ไหมว่าเอ่อ SUCCESSMORE ทำให้ผมมีความเชื่อและมีความมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้และผมสามารถทำให้ประสบความสำเร็จทำให้ผมมีฝันที่ยิ่งใหญ่มากๆ
Before every, before every day, every day I worry for, for money and salary.
เมื่อก่อนเนี่ยสิ่งที่ผมได้คิดทุกวันทุกวันคือเรื่องราวของเงินเดือนแล้วก็เอ่อเงินที่สามารถจะหล่อเลี้ยงชีพในแต่ละวันได้
Now this is forever gone because, because of SUCCESSMORE.
ความคิดเหล่านั้นมันไม่มีอยู่ในหัวแล้วมันเล็กน้อยมากตอนนี้เพราะว่าผมมี SUCCESSMORE อยู่ในมือ
Now I can buy a new car, I can buy a new land, and I can buy a new house.
ตอนนี้ด้วยเงิน SUCCESSMORE เขาสามารถซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่แล้วก็ซื้อที่ดินได้
So, <laughs> so my, my wife is also love more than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  again.
แล้วภรรยาก็รักผมมากขึ้นทุกวัน
<laughs> This is because of SUCCESSMORE. <laughs>
เพราะว่า SUCCESSMORE
You know, this is this trip is big opportunity for us.
รู้ไหมว่าทริปวันทริปครั้งนี้มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาเลย
I talked already in Myanmar, sixty million people cannot come a trip.
ผม บอกคุณแล้วนะว่าหกสิบล้านคนมามาแบบนี้ไม่ไม่ได้ง่าย
Now every day I send on the Facebook.
คุณรู้ไหมว่าทุกๆวันอยู่ในทริปเนี่ยผมเสร็จแล้วก็โพสใน Facebook ถ่าย รูป
So man, a thousand of my downline, they excited and they ready for Shanghai. <laughs>
แล้วดาราผมพันคนเห็นใน Facebook แล้วผมตื่นเต้นมากครั้งหน้าจะต้องไปเซี่ยงไฮ้ให้ได้
Yo, so this is this is your for you also. You can inspire your downline.
และสิ่งที่คุณต้องทำคือต่อไปคุณต้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับ downline ของคุณ
If you can use this, you can get big success.
และก็คุณทำแบบนี้มาเที่ยวทริปนี้แล้วก็ออกไปเป็นกำลังใจให้ downline ของคุณคุณจะประสบความสำเร็จได้ยิ่งใหญ่
This is good example for your downline. Thank you very much.
แล้วคุณก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ downline ของคุณขอบคุณมากๆครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยรัดรัดสุดยอด เนื่องจากบินมาไกลก็เลยให้เวลามากเป็นพิเศษ